บัญญัติกำลังแก้ไขกฎหมายข่มขืน อยากทราบว่าการข่มขืนภรรยาตัวเองบาปไหมคะ และการข่มขืนภรรยาตัวเองเนี่ยบาปน้อยกว่าการข่มขืนผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตัวเองหรือเปล่าคะ
ต้องถามอาจารย์ธนิตก่อนไหมครับตรงนี้ เพราะพระเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์แน่แต่อยากจะถามว่าอาจารย์ธนิต
แต่ผมก็ผมก็ไม่เคยข่มขืนใครนะ
<laughs> อันนี้
ถามเหมือนคนมีประสบการณ์
อันนี้เขาถามเขาถามว่าการข่มขืนภรรยา
ครับ
กับการข่มขืนหญิงอื่น ทั้ง
ที่ไม่ใช่ภรรยา
ใครบาปมากกว่าข่มขืนใครบาปมากกว่าหรือบาปไหมถ้าข่มขืนภรรยาเนี่ยอาจารย์จะว่า
คือที่แน่ๆข่มขืนคนอื่นนะบาปแน่ๆแต่
ครับ
ข่มขืนคนอื่นบาปแน่
บาปแน่ๆนะบาปแน่แต่ข่มขืนภรรยาเนี่ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อาจจะ ไม่พอใจทะเลาะกันแล้วไม่ยอมหรือว่าอะไร
อาอาจจะภรรยาไม่ ไม่มีความต้องการแต่ว่าผู้ชายเนี่ยถือว่าเธอเป็นของฉันฉันจะทำอะไรฉันก็จะต้องทำให้ได้หรือ ภรรยาบอกว่าเธอเนี่ยฉันไม่ค่อยมั่นใจเธอไปติด เอช ไอ วี มาหรือเปล่า ถ้าเธอไปติด เอช ไอ วี มาเนี่ยฉันก็คิดว่าฉันก็ต้องดูแลตัวฉันเองด้วยแต่ผู้ชายบอกไม่ได้ฉันจะต้องจัดการ
ครับ
เพราะฉันกำลังใคร่
บาป ถ้าเป็นแบบนี้บาปแน่
บาปแน่
บาปแน่ๆบาปแน่นอนครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องร่วมกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ต้องต้องตกลงต้องเข้าใจแล้วก็ เห็นใจกันทั้งทั้งสองฝ่าย ไปบังคับโอ้โหตรงนี้โหดร้ายมาก
ครับ
คนเขาไม่ยอมถึงจะเป็นภรรยาตัวเองต้องเข้าใจด้วยอยู่ด้วยกันต้องมีน้ำอกน้ำใจด้วยกันโดยเฉพาะคู่คู่สามีภรรยานี่ความเข้าใจต้อง
อืม
มีมากมากจริงๆเลย
ถ้าอย่างนั้นการข่มขืนภรรยาตัวเองจะบาปมากกว่าข่มขืนคนอื่นไหม
อืม
เพราะว่า
ได้บ่อยกว่าใช่ไหม
ขนาดเออขนาดคนคนใกล้ตัวเขาไม่พอ
หลายๆครั้งมันน่าจะมากกว่าที่ไปทำเพราะข่มขืนคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาส
ครับนานๆทีไหมอาจารย์
นานๆทีแต่ว่าข่มขืนภรรยาตัวเองเนี่ยมาบ่อยเป็นบ่อยเพราะว่ามีเยอะนะฮะ
อืม
ในเมืองไทยเนี่ยบางทีตัวภรรยาเองไม่กล้าพูดไม่พร้อม
อืม อายด้วยนะครับ
อายเพราะสังคมเรายังปิดอยู่ยิ่งสมัยก่อนๆนะครับ
ทีนี้ตอนนี้เขากำลังแก้ไขกฎหมายกันอยู่ในสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับมันก็มีประเด็นนี้ด้วยก็คือว่า ข่มขืนการที่สามีข่มขืนภรรยา ในกฎหมายเดิมเนี่ยบอกว่าไม่ผิดกฎหมายถึงแม้ว่าอาจารย์ธนิตบอกว่าบาป แต่เขาบอกไม่ผิดกฎหมายประเดี๋ยวก็เหมือนเหมือนคุณทักษิณอีกแล้วอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายทำได้ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ครับ
จริยธรรมอีกเรื่องนึง
อ่าฮะ
คราวนี้เขาก็เขากำลังคิดว่าจะแก้กฎหมายซะเลยดีไหมว่าการข่มขืนภรรยาเนี่ยก็ทำไม่ได้ เดิมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าข่มขืนหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตน
ถึงมีโทษ
ถึงจะมีโทษพอหญิงอื่นที่หรือเป็นหญิงที่เป็นภรรยาตนเลยไม่มีโทษไม่มีความผิดอาจารย์คิดยังไงตรงนี้
ครับ
ควรแก้กฎหมายซะเลยไหมครับ
ผมว่าน่าจะแก้นะฮะ น่าจะแต่ต้องรับโทษด้วย
ต้องรับโทษด้วยเหมือนกับหญิงอื่น
นะฮะต้องรับโทษ เพราะทรมานนะฮะผมเห็นใจเพศแม่เพราะเพศแม่นี่หนักอยู่แล้ว
ครับ
เลี้ยงลูกดูแลบ้านนั้นหนัก
ครับ
เห็นใจเห็นใจ
แล้วสรีระครับ
แล้วยิ่งไปไปไปโดนบังคับขู่เข็ญนี่เหมือนซ้ำเติมเขาเลย
อืม
อาชีพแม่บ้านนี่เป็นอาชีพที่หนักมากๆนะครับ หนักมากๆผมเห็นใจฮะ
ครับ แล้ว แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขากำลังแก้กฎหมายว่าถ้าชายถูกหญิงข่มขืน หญิงก็จะมีความผิด
อืมนี่แหละครับ
คือเขาเขาพยายามจะแก้ให้เสมอภาคระหว่างชายกับหญิงใครข่มขืนใครไม่ได้ทั้งคู่
ผู้หญิงจะข่มขืนผู้ชายยังไงครับ
ก็ไม่รู้ล่ะเขาในหลักการเขาว่าอย่างนั้นแหละอาจารย์จะว่าไง
มีเหรอครับมีเหรอครับเนี่ย
สรีระมันไม่น่าจะใช้ได้ใช่ไหมฮะ
มันมี เออมันมีเหรอฮะ มันมีเหรออาจารย์ฮะ
อ่ะผมถกวันนั้นทางแพทย์บอกเป็นไปได้ทางแพทย์บอกเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวยังงงนะ สรีระอะไรต่ออะไรต่างๆในที่ดี
ครับ
คุณ
คือไม่ได้มีพระเนี่ยผมก็ไม่อยากจะลงรายละเอียดนะนี่พูดกันตรงๆแต่ว่าผมเคยทำรายการตรงนี้เนี่ย
เออครับ
ก็มันก็ตัดสินใจยากว่าตรงไหนที่เรียกว่าข่มขืน
อ่า
ครับ
แต่เอาเป็นว่าการที่ผู้หญิงขืนใจผู้ชาย หรือ ไปสร้างผู้ชายให้มีกิเลสตัณหาทั้งนั้นที่ผู้ชายขณะนั้นเนี่ยตัณหากำลังสงบ อาจจะบรรลุได้ง่ายเลยแต่ผู้หญิงกลับไปภรรยากลับไปเย้ายวนหรือผู้หญิงอื่นไปเย้ายวนทำให้ผู้ชายตาบาดแตกอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ว่าอย่างนี้นี่ จะต้องเอาผิดผู้หญิงไหมหรือถือว่า
ภาษาพระเรียกอะไร บัวเขาอ่อนนะฮะ
วัว
บัวเขาอ่อนนะครับมา
อ่อนเองนะ
เข้ามาขวิดนะฮะเลยสึกกันไปตั้งเยอะเลยฮะ
เออเอออย่างนี้จะว่าไงอย่างนี้จะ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 ถือว่าผู้หญิงมีความผิดด้วยไหมบาปไหมถ้าผู้หญิงมายั่วยวนจนกระทั่งสำเร็จ
ในการปฏิบัตินะคุยเรื่องพระนี่นะฮะเพราะว่าท่านท่านจัดมาด้วยเพราะว่าถ้าใครผ่านได้ในสุดยอด
ผ่านเรื่องผู้หญิงเนี่ยนะครับผ่านเรื่องเพศ
ผ่านตรงนี้ครับ
ผ่านการยั่วยวน
ผ่านไปได้เลยเนี่ยถือว่าจิตนั้นสูงมากๆเลย
โอ้
น่ากราบน่าไหว้มากพระองค์นั้นนะ
ผมเนี่ยไม่ได้เป็นพระเลย
ครับ
พอเวลาถูกยั่วยวนเนี่ยเคยกัดฟันไม่ไม่ไม่แต่มันไม่ค่อยจะสำเร็จ <laughs> จะว่ายังไง
นี่พูดง่ายๆพระแต่เรื่องปุถุชนผมก็ไม่ได้ผมยังทำไม่ได้
ยังทำไม่ได้ใช่ไหม
ยังทำไม่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ข่มขืนนะ
นั่น
อาจารย์jermsak
ครับ
นั่นไม่ใช่ข่มขืนยั่วยวนนี่ไม่ใช่ข่มขืนนะครับแค่ตาดูเห็นอะไรนั้นถ้าข่มขืนนี่ต้องมาใช้ร่างกายเลยเข้ามา
ใช้กำลังเข้าเข้ากดขี่
เข้าข่มขืนกดขี่อย่างนั้นเลยนะฮะ
ขืนใจ
ขืนใจเลยฮะ
อันนี้มันยั่วถ้าจนใจอ่อน <laughs> เอาล่ะพอจะเข้าใจจุดยืนอาจารย์
ครับครับ
นะครับครับนิมนต์พระอาจารย์ครับอันนี้จะตอบกระทู้นี้อย่างไรว่าที่ข่มขืนภรรยากับข่มขืนคนอื่น
ก็พูดก็พูดเถอะอาตมาเคยได้ฟังจากหลวงปู่พุทธทาสนะถ้าพูดเรื่องนี้ยกหลวงปู่พุทธทาสไว้ปลอดภัยที่สุดแล้วนะ
ครับ
หลวงปู่พุทธทาสท่านได้เทศไว้มีปรากฏในหนังสือคารวสธรรม ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องการ